อ้าวสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกันในวิชาวรรณคดีนะคะของป.4 วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ คำประพันธ์สุภาษิตให้คติสอนใจ ในเรื่องของคำประพันธ์ <laughs> ออกกูปั๊บแหละคำประพันธ์สุภาษิตให้คติสอนใจอันนี้นะคะ เมื่อข้างต้นครูได้เปิดกลอนบทหนึ่งให้น้องฟังไปแล้วเคยได้ยินบ้างไหมลูกเคยได้ยินบ้างไหม เคยไหมไม่เคยเลยเหรอ ทุกคนพูดได้นะคะทุกคนพูดได้ลูกทุกคนสื่อสารกับคุณครูได้ตื่นแล้วยังอากาศแบบนี้ตื่นแล้วยัง
ตื่นแล้วค่ะ
ตื่นแล้วนะทุกคนคะทุกคน
No.
สื่อสารตอบโต้กับครูได้ค่ะลูกตอบโต้กับครูได้ค่ะ มาดูในบทนี้นะคะจุดประสงค์การเรียนรู้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของอะไรบ้าง เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการ บอกความหมายเนาะอธิบายความหมายของคำประพันธ์สุภาษิตได้นะคะบอกข้อคิดที่ได้รับนะจากการอ่านเพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริงได้แล้วก็ ท่องค่ะ ท่องจำบทอาขยาน พฤษภกาสรได้ถูกต้อง ซึ่งทุกคนจะต้องท่องได้ ไม่ต้องส่งคลิปมาแล้ว บางทีโรงเรียนอาจจะเปิดได้ เธอก็ต้องมาสอบกับครูเป็นรายบุคคล นะคะ อ้าวเรามาดูลูก ในบทนี้นะคะพฤษภกาสรหรือพฤษภพระกาพระไม่ใช่พระกาสร พฤษภกาสรคืออะไรความเป็นมามาดูก่อนพฤษภกาสรอันนี้นะคะ ต้องเขียนไหมครับโอ้โหก่อนเพื่อนเลยต้องถามเลยว่าต้องเขียนไหมครับไม่ต้องลูกถ้าครูบอกให้เขียนถึงจะเขียนลูก โอ้อยากเขียนขนาดนั้นเลยเหรอศิวกรทรฤทธิ์ เดี๋ยวครูจัดให้นะคะ ครูเป็นญาติกับอนุวัฒน์นะอนุวัฒน์จัดให้นี่วรรณพรจัดให้เหมือนกันเดี๋ยวเถอะ มาดูนะคะในเรื่องของพฤษภกาสรเนี่ยนะเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นในบทประพันธ์2บทที่นำมาจากวรรณคดีในเรื่องของกฤษณาสอนน้องคำฉัน นะเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรม พระปรมานุชิตชิโนรส นะคะ กรมพระปรมานุชิตชิโนรสคนนี้นี่แหละนะคะ บุคคลคนนี้คือใครบุคคลคนนี้คือใครนะคะ บุคคลคนนี้เนี่ยนะคะ ทรงมีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าวาสุกรีนะคะเป็นพระราชโอรส องค์ที่28องค์ที่28นะลูก ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่เท่าไหร่พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
หนึ่ง
รัชกาลที่1ค่ะนะคะแต่เป็นลูกชายคนที่28นะเป็นพระโอรสลำดับที่28โอ้โห นึกดูโอ้โห28คนแล้วนี่นะอ๋อ นะคะประสูตินะแต่เจ้าจอมมารดาจุ้ยนะคะเจ้าจอมมารดาจุ้ยก็คือมีแม่ชื่อจุ้ยนะคะ ท้าวทรงกันดารเจ้าจอมมารดาจุ้ยเนี่ยเรียกว่าชื่อว่าท้าวทรงกันดาร นะคะเมื่อวันที่31ธันวาคมเกิดวันสิ้นปีพอดีเลยลูก ปีพุทธศักราช 2333 สมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะทรงเป็นกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ทรงพระนิพนธ์เราจะไม่ใช้คำว่าพระราชนิพนธ์นะ เราจะใช้คำว่าทรงพระนิพนธ์เพราะเป็นลูกของกษัตริย์แต่ถ้าเป็นพระมหากษัตริย์ถึงจะใช้คำว่า พระราชนิพนธ์เข้าใจไหมลูกนะคะต่อ กรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะทรงพระนิพนธ์งานประพันธ์ได้ดีเด่นในทุกงานทุกประเภทเลยนะคะทรงนิพนธ์ ที่มีชื่อเสียงเนี่ยมีอะไรบ้างลิลิตตะเลงพายน้องจะได้เรียนตอนมัธยมนะคะพวกลิลิตต่างๆกฤษณาสอนน้องคำฉันนะคะปฐมสมโพธิ ที่กถา อันนี้คือผลงานของท่าน นะคะ ท่านเนี่ยสิ้นพระชนเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2396 สิริพระชนมายุได้ 63 พรรษา ทรงได้รับการยกย่องจาก ยูเนสโกนั่นแหละนะคะ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวัฒนธรรม เมื่อวันที่ 11 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2533 นะคะ เรามาดู ในพฤษภกาสร ทรงนิพนธ์ถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จารึกลงแผ่นศิลาจารึก นะคะเมื่อครั้งปฏิสังขรณ์นะวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามระหว่างปีพุทธศักราช 2334 ถึง 2377 นะคะ พฤษภกาสรเป็นกวีนิพนธ์ท่อนหนึ่งที่มีผู้ที่นิยมนำไปกล่าวอ้างโดยการท่องเอ่ยโดยการอ่านเอ่ยหรือโดยการเขียนเอ่ยเนี่ยนะคะ ดังนั้นจึงต้องทำความเข้าใจนะคะความหมายให้ถูกต้องชัดเจนนะลูกนะมาดูในคำประพันธ์ค่ะ ในคำประพันธ์ ก่อนถึงจะถึงคำประพันธ์ ครูเปิดหน้านี้ไว้ให้ก่อนแต่ว่าครูขอ แนะนำบทนำเรื่องของพฤษภกาสรหน่อยนะลูกนะ ในเรื่องของบทพฤษภกาสรเนี่ยนะคะจะเป็นบทประพันธ์กาบยานี11กาบยานี11หน้า5หลัง6ในการท่องทั่วไปนี่แหละที่เราเรียนอยู่บ่อยๆกาบยานี11นะคะ เป็นกาบยานี11ในพระนิพนธ์เรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันที่คุณครูบอกไปข้างต้นแล้วนะคะ ซึ่งทรงพระนิพนธ์ขึ้นเพื่อเป็นสุภาษิตสอนสตรี สอนสตรีทั่วไปนะก็คือผู้หญิงทั่วๆไปนี่แหละนะคะให้แสดงถึงค่านิยมที่เกี่ยวกับกุลสตรีไทย นะคะความเป็นหญิงไทยนั่นแหละนะลูกนะ ซึ่งบางอย่างก็ยกเลิกไปแต่ส่วนใหญ่ก็ยังยึดถือปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ นะคะเรามาดูคำประพันธ์ก่อน พฤษภกาสร อ่านเป็นธรรมดาก่อนนะ พฤษภกาสรพฤษภคืออะไรกาสรคืออะไรรู้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกัน อีกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติ นรชาติ เวลาคำ คล้องน้ำก็เป็นนรชาติวางวายคล้ายๆกับพฤษภพระกาสรเวลาอ่านในบทกลอนนะ พฤษภพระกาสรแต่ถ้าอ่านธรรมดาคือพฤษภกาสร ครูอ่านเหมือนในกลอนนะพฤษภพระกาสร อีกกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาเห็นไหม เวลาการอ่านจะเป็นหน้า5หลัง6อันนี้คือเรียกว่ากาบยานี11นะคะ เมื่อกี้คุณครูเปิดให้ฟังไปแล้วใครยังท่องไม่ได้ ท่องได้ไหมคะ พฤษภพระกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง ทอทนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมะลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ ในโลกาอันนี้ประมาณนี้เนาะนะคะอันนี้คือการอ่านพฤษภกสรเรามาดูความหมายลูก นี่คือคำอ่าน บรรทัดแรกพฤษภกาสรยังเอาคำอ่านก่อนนะเอาคำอ่านก่อนนะพฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี คำอ่านนะคะ ต่อไป นรชาติวางวาย มะลายสิ้น ทั้งอินทรีย์อ่านว่าอินทรีย์นะ อินทรีย์นะคะ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ ในโลกา ประดับไว้ในโลกา นะคะมาเรียนรู้คำศัพท์ก่อนพฤษภแยกออกมา กาสร กุญชรไปไหนแล้ว ทน สเน่งนรชาติ สถิตวางวายมลายอินทรีย์โลกาคำง่ายๆบางคนไม่รู้ช่วยคุณครูบอกหน่อย พฤษภแปลว่าอะไรลูก ใครตอบได้มีคะแนนค่ะพฤษภค่ะพฤษภพฤษภพฤษภ ภากาสอน พฤษภพฤษภพฤษภ
เดือนพฤษภา
ผิด พฤษภไม่ใช่เดือนพฤษภาลูกพฤษภแปลว่าอะไร
วัวครับ
วัวเมื่อกี้ใครตอบวชิรวิทย์ใช่ไหมเขียนไปที่ริมสมุด1คะแนน นานครูให้ไปแล้วนะ1คะแนนนะ ต่อไปค่ะกาสอน
ควาย
ควายเมื่อกี้ใครตอบ พิชยาภาพรหมณะใช่ไหมคะ1คะแนน1คะแนนกุญชรกุญชร
ช้าง
ช้าง
ช้างค่ะ
ช้างเมื่อตะกี้สมาวีตอบก่อนเพื่อนใช่ไหมสมาวี หรือใครคะสมาวีเนาะสมาวี
ภูมิพัฒน์ครับ
อะไรนะลูก
ภูมิพัฒน์ครับ
ภูมิพัฒน์เหรอภูมิพัฒน์1คะแนน ต่อไปคำว่าโลกา
โลก
โลก ทีคายุทีคายุ1คะแนน ต่อไปคำว่า นรชาติ นรชาติวางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์อ้าวนรชาตินรชาตินรชาติ จะหลับแล้วเหรอครูเวบอกว่าจะหลับแล้วครูฝนท่องไปครูเวจะหลับแล้ว นรชาติลูกนรชาติไม่ใช่บ่าวชาตินะ นรชาติแปลว่าคน ไม่มีใครได้คะแนนอ้าวทนค่ะทน โททน
ฟัน
ทน
ฟันฟัน
โททน
ฟัน
ฟันเหรอ
ฟันครับ
โททน
ฟัน
แปลว่า
หนัก
แปลว่างาแปลว่างาอ่ะสเน่งสเน่งสเน่ง
ฟัน ง่วง
แปลว่าเขางวงอะไรเราเติ้น <laughs> มันบอกไปว่างวง <laughs> อ้าววางวายมาลายวางวายเอาวางวาย
ตายตาย
ตายเอาเมื่อกี้ใครตอบ
หนูค่ะ
หนูค่ะหนูนั่นชื่ออะไรลูกบอกชื่อด้วยค่ะ
อนารัตน์ค่ะ
ฮะ
อนารัตน์ค่ะ
นารัตน์1คะแนนลูก มาลายมาลายไม่ใช่ม้าลายนะคะ
ค่ะ
ม้าลายแปลว่า ตายเหมือนกันค่ะตายตายเหมือนกันตายเหมือนกันเอาต่อไปต่อไปอินซีอินซีอินซี
ทำลายค่ะ ร่างกายครับ
ร่างกาย
ร่างกายเมื่อกี้ใครตอบก่อนเพื่อนเลยผู้ชาย
ปณวิทย์คงชุมครับ
ปณวิทย์คงชุม1คะแนนค่ะ เรามาดูค่ะอันนี้คือความหมายนะ พฤษภพฤษภก็คือวัวนะลูกไม่ใช่เดือนพฤษภาคมนะคะ พฤษภนะหรือพฤษภบางคนอ่านพฤษภถามว่าอ่านได้ไหมพอรออึพฤษภก็ได้เนาะแต่จริงๆแล้วคำทั่วไปเขาจะอ่านพฤษภ นะคะในคำประพันธ์นี้มีความหมายมีคำว่าพฤษภที่แปลว่าวัว นะคะ กาสรมาต่อท้ายที่แปลว่าควายวัวควายพฤษภกาสรหรือพฤษภกาสร วัวควาย นะคะเรามาดูในคำประพันธ์นี้นะคะมีคำว่ากาสรมาต่อท้ายเป็นพฤษภกาสรอ่านว่าพฤษภกาสรออกเสียงพระ ที่พอสำเภาที่พอสำเภา นะ กาสร เป็นคำนามที่แปลว่าควายเห็นไหม ชอบลงไปเล่นน้ำไหมพวกเธออย่านะ ถ้าจงลงไปเล่นน้ำเธอเห็นไหมคืออะไร
วาย
กาสรนะคะกาสร
ค่ะเคยค่ะ
หมายถึง ผู้เที่ยวไปหาน้ำบ่อยๆ <laughs> ผู้ที่ไปหาน้ำบ่อยๆก็คือควาย <laughs> ควายมหิดทุยลุลายกระบือ พวกนี้หมายถึงควายทั้งนั้นลุลายนะไม่ใช่ลุลาที่เป็นนักร้องนะลุลานู่นลุลานี่ลุลายลออายอลายทุ่งลุยลายลุลาย ควายมหิด นะคะทุยกระบือลุลายอันนี้หมายถึงกาสอนหมายถึงควายหมดเลย นะคะก็คือผู้ที่ชอบไปหาน้ำบ่อยๆอ่ะนั่นแหละควาย
ผม
นะคะ <laughs> ใครมาบอกว่าเป็นผมบ้าหรือเปล่าเธอต่อไป
ไม่ใช่
กุญชรค่ะกุญชร กุญชรนะคะเป็นคำนามหมายถึงอะไรคะ
ช้าง
ช้างภาคไหนตัวใหญ่ที่สุด
ภาคที่ตัวใหญ่ที่
ภาคใต้
ภาคที่ตัวใหญ่ที่สุดนั่นแหละภาคไหนอะลูก ภาคใต้ ทำไมถึงเป็นภาคใต้
ช้าง
ทำไมถึงเป็นภาคใต้
พ่อช้างเสียงยาวกว่า
เพราะช้างเสียงยาวกว่าไม่ใช่ อ่ะภาคเหนือครูเอภาคเหนือเรียกช้างว่าอะไรคะ จ้าง
ช้าง
จ้างแหมเอ้ยตัวน้อยตัวนิดตัวกระจิตนิดเหลือเกินจ้างน่าเอ็นดูเหมือนเอามาไว้บนฝ่ามือนี่คืออะไรนี่คือจ้าง ต่อไป ภาคกลางภาคกลางภาคกลางเรียกช้างว่าอะไรลูก
ช้าง
ช้างแหมน่ารักน่าเอ็นดูลูบหัวเล่นได้หอมแก้มสองทีพวดพวดช้าง ภาคอีสานภาคอีสานเรียกช้างว่าอะไรลูก
สร้าง
สร้าง ใหญ่ขึ้นมาหน่อยสร้างสร้าง
สร้าง
เบิงอีหลีเบิงสร้างสร้างพอภาคใต้
สร้างแบบ ไม่ ช้าง
ช้าง
ช้าง ช้าง
ช้างตัวใหญ่ๆลูกกระเดือกออกมาด้วยช้าง
มาก
แม่บอกว่าไปดูช้างแม่วันนี้ มีก็มาแสดงสัตว์ ไปแล่ช้าง <laughs> จริงไม่จริงเบ่งออกมาด้วยขี้ออกมาด้วย <laughs> เขาบอกว่าภาคใต้นะช้างตัวใหญ่ที่สุดนะเวลาออกเสียงนะช้างตัวใหญ่มากนะ มาดูกุญชรกุญชรนะคะหมายถึงสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือช้าง นะคดคชสารคชาสารหัตถีอะไรแบบนี้อันนี้คือคำ ที่เรียกว่าช้างนะกุญชรแบบนี้นะ โอเคโอเคทน ฟัน โททนงาเมื่อกี้ครูบอกว่าทนใช่ไหมแล้วก็ครูบอกครูเปลี่ยนเป็นโททนโททนคืองา ใช่ไหมคะงาทั้งสองข้างแต่ถ้าทนเฉยๆก็คือแปลว่า อะไรคะฟัน ใช่ไหม ทนอ่านว่าทนหมายถึงฟันหรืองาช้าง โทแปลว่าสองโททนแปลว่างาทั้งสองไม่ใช่ฟันทั้งสองนะงาทั้งสองนะคะ เห็นไหมช้างนั้นน่ารักเนาะ ต่อไปลูก เสน่ห์ค่ะเป็นคำนาม เขียนแบบนี้อ่านว่าเสน่ห์นะคะ
เขา
แปลว่าอะไรคะ เขาสัตว์เขาสัตว์
เขา
ก็คือเขาสัตว์ เขาของสัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์เพศผู้ นะคะ สัตว์ผัด สัตว์ผัดผัดสัตว์ สัตว์เพศผู้
วัด
แบบนี้นะคะต่อไปลูก ต่อไปค่ะนรชาติ
นร ชาติ
คำนามที่แปลว่าคนอ่านว่านรชาติ นะคะวางวาย
แปลว่าตาย
วางวายแปลว่าอะไรคะตาย วางวาย
นรชาติวางไว้ก็แปลว่าคนตาย
นรชาติ กับวางวายเมื่อเขียนรวมกันเราจะอ่านว่านรชาติวางวายนะคะ
คนตาย
เห็นไหมนั่นน่ะนอนในโลงเนี่ยคนตายไปแล้วนรชาติวางวาย
ตายแน่
นะ ต่อไปค่ะ
มั่งไง
ต่อไปค่ะมะลายไม่ใช่ม้าลายลูกไม่ใช่สัตว์ชนิดที่เป็นม้าตัวลายๆขาวๆดำๆไม่ใช่ มะลายมะลายไม่ใช่ม้าลายนะนรชาติวางวายม้าลายสิ้นไม่ใช่ม้าลายสิ้นนะมะลายค่ะ เวลาท่องอ่านบทกลอนมาให้ครูนะไม่มีม้าลายสิ้นนะคะมีมะลายมะลายเป็นคำกริยา แปลว่าตายแปลว่าทำลายแปลว่าแตกมะลายมะลายแปลว่าตายนะคะ ต่อไปอินทรีย์ อินทรีย์ อินทรีย์แปลว่า ร่างกาย
ร่างกาย
<laughs> ภาพครัวมาใส่อ้าวยังไม่ไปเกิดอีกเหรอ <laughs> อ้าวยังไม่ไปเกิดอีกเหรอ พยายามหาภาพที่ว่า เอามาแบบว่า ให้มัน
ดีๆไง
เข้ากับความหมายอะเนาะนะคะอันนี้นะคะอินทรีย์อ่านว่าซออีซีนะคะเวลาเขียนทอรอสระอียอยักษ์การันอินทรีย์อ่านว่าอินทรีย์ลูก แปลว่าร่างกายค่ะนะคะ ต่อไปลูกต่อไปค่ะสถิตสถิต สถิตค่ะ สถิตเป็นคำกริยา แปลว่าอยู่หรือตั้งอยู่นะคะโลกา โลกาคือ คำนามที่แปลว่าโลก โลกาหรือโลกนั่นแหละนะคะ เห็นไหมนั่นคือรูปครูเองกอดโลกใบนี้แล้วก็จูบ หนึ่งที ครูเป็นผู้หญิงรักโลก <laughs> อุ๊ยเขิน <laughs> ต่อไป ฮะใครนิชการดอกไม้เทศเธอฮะฮะอะไร เดี๋ยวเธอก็ฮะนะต่อไปค่ะมาดูความหมายของคำประพันธ์นี้ค่ะลูกความหมายของคำประพันธ์นี้นะเขาบอกไว้ว่าวัว ควายแล้วก็ช้างนะคะพฤษภกาสรกุญชรวัวควายช้าง ที่ตายไปแล้ว นะคะพฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลงอันปลดปลงก็คือที่ตายไปแล้ว นะคะยังมีงายังมีเขาโททนโททนเสน่งคงโททนเสน่งคง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นะคะแต่ว่าพวกวัวควายช้าง พวกนี้ที่ตายไปแล้วยังคงมีงา มีเขาสัตว์นะคะแต่คนเราเมื่อตายไป นรชาติวางวายเมื่อคนตายไปแล้ว มะลายสิ้นทั้งอินทรีย์ร่างกายก็ สูญหายสูญสิ้นไปเสียหมดนะคะ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาสถิตทั่วแต่ชั่วดีก็คือยังคงอยู่แต่ความชั่วและความดีเท่านั้นที่จะปรากฏอยู่บนโลกใบนี้ นะคะ ที่จะปรากฏอยู่บนโลกใบนี้ นะคะวัวควายและช้างที่ตายไปแล้วก็เปรียบเทียบกับพวกสัตว์ ประเภทวัวควายช้างตายไปแล้วมันยังมีงามีเขาเหลืออยู่ แต่ถ้ามนุษย์ของเราที่ตายไปแล้วนะลูก ร่างกายก็ดับไปสูญสิ้นไปใช่ไหมเผาไปไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่เถ้ากระดูกใช่ไหมคะ มนุษย์ของเราเมื่อตายไปร่างกายก็หายไปแต่ไอ้สิ่งที่ยังเหลืออยู่บนโลกใบนี้ก็คือความดีกับความชั่วของคนคนนั้นเท่านั้นที่ยังคงปรากฏอยู่แล้วก็ที่เขาจะพูดถึงอยู่ ใช่ไหมคะโอเค เข้าใจถึงความหมายไหมลูกน้องเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะเข้าใจนะอย่าพยักหน้าอย่างเดียวสิลูกน้องต้องตอบคุณครูด้วยสิลูกถ้าน้องพยักหน้าครูไม่ได้ยินเสียงนะคะ
เข้าใจ
เข้าใจโอเคสมาวีขอบคุณมากลูก เรามาดูค่ะ <coughs> คำประพันธ์สุภาษิตให้ข้อคิดสอนใจในเรื่องของพฤษภกาสรอันนี้นะคะบทคำประพันธ์พฤษภกาสรจะมุ่งสอนมนุษย์ ว่าเมื่อสิ้นชีวิตแล้วร่างกายย่อมสลายไปแต่สิ่งที่คงไว้ให้ รำลึก ถึงก็คือความดีกับความชั่วเท่านั้น นะคะความดีกับความชั่วเท่านั้นเหมือน สมมุติว่า ของขวัญ เป็นคนไม่ดีอ่ะพอของขวัญตายไปโอ้ตายก็ได้ตายไปได้ก็ดีอยู่ไปก็รกโลกทำชั่วแค่ตายเห็นไหมคนจะพูดแบบนี้ใช่ไหมโอ้ตอนมันอยู่นะมันไปจี้สร้อยเขานะมันไปขโมยลูกไก่เขานะโอ้มันไปลักรองเท้าที่วัดนะเห็นไหมนี่ควรจะพูดถึงของขวัญแบบนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะลูกเป็นตัวอย่างนะลูก ใช่ไหม พอทีนี้สมมุติว่าเนยตายไป เฮ้ยไม่น่าตายเลยคนดีๆเนี่ยนะเนยนะตอนมีชีวิตอยู่นะเก่งมากเลยนะเนี่ยการบ้านก็ให้เพื่อนลอกนะ เป็นคนดีนะชอบเอาไม้จิ้มฟันมาแจกเพื่อนตอนเที่ยงนะ นี่คุณเนยเนยเก่งมากเลยอ่ะเนยเนี่ยเอาใจใส่ดูแลเพื่อนดีมากเลยชอบถูพื้นให้เพื่อนจัดรองเท้าให้เพื่อนนู่นนี่นะเขาก็จะพูดถึงใช่ไหม นี่คือความดีกับความชั่วที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะลูกโอเคนะ เรามาดูต่อค่ะ คำประพันธ์สุภาษิตให้ข้อคิดสอนใจในเรื่องของพฤษภกาสรนะคะข้อคิด ที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะเราควรทำความดีละเว้นความชั่ว เพราะความดีและความชั่วนั้นเป็นสิ่งที่คงอยู่เสมอไปแม้ว่าผู้นั้นจะเสียชีวิตไปแล้ว เหมือนที่คุณครูพูดเมื่อกี้ยกตัวอย่างเห็นไหมเนยกับของขวัญเห็นไหม ของขวัญนี่โอ้ตายไปแล้วเนี่ยนะเมื่อก่อนนั่นชอบขโมยรองเท้าคนอื่นนะเนี่ยนะนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปใช่ไหมเนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ เนยนี่นะเป็นคนดีนะชอบเอาไม้จิ้มฟันมาให้เพื่อนนะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปมีน้ำใจกับเพื่อนแบ่งปันทุกอย่างนะคะ ใครเพิ่งเข้ามา KOPZ Studio แม้จะหมดเวลาแล้วนะคะคุณเพิ่งเข้ามาเพิ่งตื่นเหรอลูก มาดูค่ะคำประพันธ์สุภาษิตให้ข้อคิดสอนใจในเรื่องของพฤษภกาสรนะคะความดีที่นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ เรารักพ่อรักแม่ใช่ไหมเราก็ ปฏิบัติได้ก็คือเชื่อฟังพ่อแม่ตั้งใจเรียนช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ใช่ไหมคะไม่ต้องถึงขนาดว่าตอนนี้เราอยู่ป.4 ต้องลุกขึ้นไปตัดยางกับพ่อแม่ตอนตี 4 ตี 5 ตี 2 ตี 3หรอกเนาะใช่ไหมไม่จำเป็นเอาเท่าที่เราทำได้ ล้างถ้วยล้างชามกวาดบ้านถูบ้านใช่ไหมคะปัดฝุ่นเอ่ยกรอกน้ำใส่ตู้เย็นเอ่ยแต่ขอโทษนะถ้ากรอกน้ำที่มีอยู่ใน Facebook นั้นไม่เอานะ อะไรนะ เด้าเด้าเด้าเด้อดังเด้อเด้อนังเด้อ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  อะไรที่มีอยู่คลิปนึงอะเป็นคลิปกรอกน้ำอะ แล้วก็เด็กผู้หญิงก็เต้นไปด้วยเธอเชื่อไหมน้ำเกือบหกหมดเลย ไม่เอานะช่วยพ่อแม่ทำงานนะคะ มาดูค่ะต่อไปค่ะ ทำไมมันไม่ไป ความดีที่นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ มีอะไรอีกนอกจากช่วยพ่อแม่ทำงานช่วยงานบ้านเชื่อฟังพ่อแม่ก็ยังมีน้ำใจกับญาติพี่น้องเพื่อนช่วยเหลือนะคะเต็มกำลังความสามารถ อันนี้คือสิ่งที่นักเรียนสามารถปฏิบัติได้นะคะ ต่อไป ข้อคิดสำคัญก็คือควรทำความดีอยู่เสมอจนแก่จนเฒ่าจนชราไปนะจนตายไปความดีก็ยังเหลืออยู่นะลูกนะ งานในวันนี้ค่ะ หยิบสมุดขึ้นมา <coughs> หยิบสมุดขึ้นมาค่ะวันนี้มีงาน2ชิ้นนะคะ กรุณารีบเขียนเลยค่ะตอนนี้ยังเหลืออีกประมาณ15 16 17 นาที2ชิ้นน่าจะทำเสร็จไม่ใช่การบ้านนะคะเป็นงานในคาบเรียนนะคะ นี่คืออีกหน้าหนึ่ง หน้าแรกให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง พฤษภกาสรกุญชรทนอินทรีย์เมื่อตะกี้ที่ครูบอกไปแล้วโลกานรชาติเสน่งสถิต ปลดปลงวางวายเอาความหมายอยู่ตรงกลางเอามาใส่ ในชุดที่2นะคะก็จะให้นักเรียนเขียนเลขหน้าข้อความที่กำหนดให้ เพื่อเรียงลำดับข้อความตามความหมายของคำประพันธ์นะคะแล้วก็เรียงลำดับใหม่เป็นข้อความเดียวกันเอาทั้งหมดเนี่ยมาเขียนต่อกันให้ถูกต้อง ครูเอาความหมายของมันนะคงอยู่แต่ความดีและความชั่วเท่านั้น ที่จะปรากฏอยู่ในโลกร่างกายก็สูญสิ้นไปวัวควายและช้างที่ตายไปแล้วคนเราเมื่อตายไปแล้ว ยังมีงาและเขาเนี่ยน้องมาดูจากคำประพันธ์อันไหนน่าจะเป็นอันที่หนึ่ง 1 2 3 4 5 6อันไหนน่าจะเป็น1 2 3 4 5 6เมื่อได้แล้วเรามาเขียนเรียบเรียงเป็นข้อความใหม่นะคะ อ้าวลงมือทำ